ทางไปถ้ำน้ำลอด คือถ้ำนางนอนล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เข้าไปดอกเพราะว่ามันรก น้ำใสใส นี่มีวัดป่าอยู่นี่ เนี่ยเหรอคุณ นี่เหรอถ้ำ สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำลอด นี่เหรอถ้ำ
นี่แหละมันรอด
นี่คุณลอดเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
มุดเข้าไปสิ
เนี่ยมันลอดไม่ได้นะเนี่ย เนี่ยน้ำไหลมา ใสแจ๋วเลย น้ำ
ตอนต้องน้ำน้อยกว่านี้ถึงจะเข้าไปได้ น้ำมันต้องลดนี่น้ำมันเหลืออยู่ นี่ลอดเข้าไป แล้วน้ำมันน่าจะต้องลดมากกว่านี้ นี่น้ำยังเยอะอยู่
เหมือนถ้ำนางนอนนั่นใช่ปะ
นั่นแหละแต่ว่าทำนอนมันจะกว้างกว่านี้ แต่ว่าทำนอนนี้เข้าได้
ไม่ได้หรอกน่ากลัว แล้วคุณลอดเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ก็มุดเข้าไปตรงนั้นพอเข้าไปถึงพ้นจุดนี้มันก็จะกว้าง
อ๋อ
กว้างก็เดินเข้าไปได้ มันเป็นบางจุดที่มุดไปเหมือนที่ว่าทำนอนก็มุดไปอย่างนี้แหละใช่ไหม
อืม
แล้วก็พอถึงเราจุดหนึ่งก็กว้างยาว ไป ยังไงปลา
ถ้ำน้ำลอด บ้านคีรีรอบอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์พี่น้อง
ปลา
เป็นแบบคือถ้ำนางนอนนั่นล่ะ นั่นไงแสงแดดส่องอยู่นั่น
ก็มันเป็นโพรง มี อากาศถ่ายเทดีอยู่ เดินเข้าไป พอก็ด้านในมันจะกว้างเดิน
เนี่ยแกเคยเข้าไป เนี่ยคนนี้
<laughs> เข้าไปลึกประมาณ เป็นหลายร้อยเมตรอ่ะ เป็นกิโลลึกไปเนี่ย
เข้าไปแล้วมันเป็นโพรงเป็นถ้ำ
ทำประมาณนี้แหละ
มีหินงอกหินย้อยเหมือนกัน
ก็ประมาณนี้ เข้าไปแล้วก็ เดินเดินเข้าไปบ้างมด ลอดมาน้ำมีน้ำตลอดแหละ เข้าไปได้หลายร้อยเมตร
น่าแต่ย่านแล้วพี่น้องบ่เข้าไปดอก แต่ว่าน้ำใสแจ๋วเลยเนี่ย ข้างในมันก็จะมีน้ำ ผุด นี่น้ำผุดออกมาจากใต้ดิน ใต้หินจากถ้ำน้ำลอดพี่น้อง ถ้ำน้ำลอด บ้านคีรีรอบ ตำบลป่าล่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
หน้าแล้งเดือนเมษาพอน้ำลดลงแบบตรงนี้ในน้ำนิด แห้งอ่ะมันก็ลอยไปแล้ว
เขาไม่ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนไม่ค่อยมาเนี่ยตรงเนี้ย
มันก็ออกยากอยู่